ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็มากันกับคลิปแต่งหน้ากันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เรามากันกับลุคยังไง ผมส้มดิจ้าแม่จ๋า ก็คือแบบเอ้ย ซื้อวิกมาแล้วนะคะ ไม่ได้ใช้สักทีหนึ่ง วันนี้เลิกงามยามดีค่ะ จิกวิกมาแต่งหน้ากันแบบกรุบกริบนะคะ กับลุคโทนสีส้มสดใส ต้อนรับ summer ที่ก็นี่เดือนอะไร เดือนแบบว่ามกราจะกุมภาก็คือถามว่า summer ไหมยังยังไม่ summer แต่ประเทศไทยเนี่ยก็ว่ามันก็ summer ตลอดเวลานะ <laughs> ก็เลยแบบเอ้ยแล้วไงแคร์แคร์ฉันอยากโทนส้มก็อะได้เลยค่ะ อยากแต่งส้มก็แต่งเลยนะคะ ไม่ต้องไปรอฤดูกาลอะไรทั้งนั้นนะคะโอเคสำหรับลุคในวันนี้เนี่ยแต่งอย่างไรและใช้อะไรบ้างเนี่ยก็ไปรับชมกันเลยค่ะเอาละค่ะก็ตัดภาพมากันที่หน้าสดนะคะ ซึ่งลุคของเราในวันนี้เนี่ยก็จะมาลองใช้แปรงรุ่นใหม่จาก MEILINDA ด้วยเลยนะคะ ก็เป็นคอลเลคชัน Perfect Pastel Brush นะจ๊ะ ซึ่งรุ่นนี้ของเขาเนี่ยออกมาด้วยกันทั้งหมดสิบห้าแบบจ้า นี้เลยนะคะ มากันแบบจุกๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานผิวงานตางาน detail ต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูกันเนาะว่าแต่ละด้ามเนี่ยเออมันใช้งานอย่างไรใช้ตอนไหนนะคะ แล้วก็ขนแปรงนุ่มดีไหมนะคะ ส่วนราคาเนี่ยอันนี้คือดีงามเลยนะ ราคาของเขาเนี่ยไม่มีแท่งไหนเกินสามร้อยเลยนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยต้นๆถึงสองร้อยต้นๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็แน็กจะพยายามใช้ให้ได้มากที่สุดนะคะ ลองให้ได้มากที่สุดก็คืออาจจะไม่ได้ใช้ให้ครบทุกด้ามนะคะ แต่ก็จะพยายามเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่งานผิวก่อนเลยค่ะ รองพื้นที่จะใช้เนี่ยก็เป็นของ Please นะคะ เป็นเบอร์ศูนย์สามนั่นเอง ส่วนแปรงเนี่ยเราก็จะใช้เบอร์ศูนย์สี่อันนี้เลยค่ะนี่ของเขาเนี่ยก็จะมีชื่อเบอร์บอกตรงนี้นะคะ แล้วก็ชื่อแปรงบอกนะคะว่าใช้สำหรับอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน จะบอกว่าแพ็กเกจเนี่ยน่ารักมาก ดูดิทุกคน ความแบบสีชมพูเนาะลักษณะแปรงของเขาเนี่ยก็จะเป็นทรงแบบนี้นะคะ มีค่อนข้างมีความแน่นเลยนะ กลิ่นแปรงไม่แย่ แปรงบางอันอะแบบแปรงใหม่ๆมันแบบเหม็นพลาสติกมากเลย แต่ว่าอันเนี้ยโอเค บีบรองพื้นใส่หน้าเลยแล้วกัน อุ๊ย <laughs> หน้าฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้น นี่หน้าฉันอยู่ตรงนี้ โอเค ได้ละ ปาดไปเลยฮะ อืม First impression นะคะ ขนแปรงค่อนข้างนิ่มเลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยรองพื้นได้ง่ายมากๆ เดี๋ยวจะซูมให้ดู รองพื้นค่อนข้างเนียนเลยนะคะ ไม่มีรอยเป็นแบบเส้นๆขนแปรงอะเนี่ยนะคะ ต่อเลยนะจ๊ะกับแปรงคอนซีลเลอร์นะคะ ก็จะใช้เป็นเบอร์ศูนย์หกค่ะ จะเป็นแปรงแบบหัวพุ่มๆแบบนี้แบบค่อนข้างใหญ่เลย ส่วนคอนซีลเลอร์ที่เราจะใช้เนี่ย ก็จะเป็นคอนซีลเลอร์ของศรีจันทร์นะจ๊ะ อ่ะ ปาดไป โอ้ ปุ๊กปิ๊ก โอเค เอามาลงคอนซีลเลอร์กันเลย โอ้นุ่มมาก เฮ้ยฉันชอบความแบบป้อมๆมันมากเลยแบบ <laughs> น่ารักอ่ะ แล้วขนมีความแน่นนะคะ เกลี่ยคอนซีลเลอร์ได้ง่ายเลย จากนั้นเรามาปกปิดนะคะ รอยสิวเฉพาะจุดด้วยคอนซีลเลอร์ของ บี เค จ้า เป็นเบอร์ศูนย์สาม อ่ะ ก็จะมีแบบเห็นปะรอยสิวของแน็กเนี่ยดำๆสำหรับคอนซีลเลอร์แบบนี้นะคะ ที่เป็นแบบว่าจุดเล็กๆ ไว้ปกปิดพวกรอยนี้หน่อยๆเนี่ยแน็กจะใช้เป็น brush ตัวนี้นะคะ เป็นเบอร์สิบสาม เป็น detail นะคะ เป็น brush ที่จะใช้กับตาก็ได้ หรือว่าจะใช้แบบเออสำหรับพวกเก็บงานเล็กๆต่างๆแบบนี้นะ แล้วก็จะมาใช้เกลี่ยๆคอนซีลเลอร์ตรงนี้ค่ะ แปรงลักษณะแบบนี้เนี่ย คือมันจะมีความที่ว่าหัวไม่ใหญ่มากนะคะ มันก็จะแบบเก็บงานเก็บอะไรที่แบบจุดไม่ใหญ่ได้ง่ายนะคะ Cause I can't control myself ah, ah.
Cause I can't control myself. Ah, ah.
คุยจะบอกว่าช่วงเนี้ยเพิ่งฟังเพลงใหม่พี่เทยอนเราชอบมากเลยอะคือเพื่อนแน็กก็ฟังแล้วเฉยๆนะ เพราะว่าเพื่อนบอกว่าเพลงมันเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่ว่าเฮ้ยเราชอบมากเลย มันแบบ อกหักทิปหนึ่ง จริงๆวันนี้ตอนแรกว่าแน็กอะจะแต่งเป็นโทนชมพูด้วยเลยนะคะ ให้เข้ากับแพ็กเกจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าเหมือนโทนชมพูแน็กเพิ่งแต่งไปได้แบบไม่นานไหมเดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยเออวิกผมชมพูอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบวันนี้เรามาโทนส้มดีกว่าเป็นโทนที่ไอวิกอันนั้นอะเราซื้อมานานแล้วยังไม่ได้ใส่สักทีหนึ่งนะคะ ก็เลยเอาซะหน่อย เดี๋ยวซื้อวิกมาเกอร์ใส่ครั้งเดียวไม่ได้เปล่า ส่วนงานแป้งนะคะก็จะมีสองเบอร์นี้เลยนะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่งแล้วก็เบอร์ศูนย์ห้าที่สามารถที่จะใช้กับงานแป้งได้นะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นงานแป้งที่แบบว่าเน้นบางเบาสบายผิวแบบไม่ได้แน่นมากนะคะ ส่วนเบอร์ศูนย์ห้าเนี่ยจะเป็นแป้งที่เป็นเหมาะสำหรับแป้งผสมรองพื้นที่เน้นงานแน่นนะคะ เพราะว่าขนแปรงของเขาเนี่ยจะมีความเป็นพุ่มๆเนาะ เน้นความแบบปกปิดนะคะ ถ้าอยากแน่นใช้เบอร์นี้นะคะ เบอร์ห้า แต่ว่าถ้าอยาก ใสๆนะจ๊ะ เบอร์หนึ่ง ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวแนจะใช้เบอร์หนึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะใช้เป็นแป้งอันนี้นะคะ เป็นของจองเซลมูนนะคะ Skin Nude Pack นั่นเองค่ะ ก็แบบเออแนว่าผิวของเราเดี๋ยวนี้มันโอเคแล้วแหละ ไม่ต้องแบบแน่นไปกว่านี้แล้วนะจ๊ะ แล้วก็จะวนๆ แล้วก็ปัดให้พอเป็นพิธีแบบ อ่า ก็คือแปรงที่หัวใหญ่ประมาณนี้นะคะเป็นพุ่มฟูๆเนี่ยจะเหมาะกับแป้งที่เนื้อมีความบางเบามากกว่านะคะพวกแป้งฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมเนี่ย ก็คือจะปัดแบบเบาๆสบายๆนะคะโอเคค่ะมาได้งานผิวประมาณนี้แล้วเนี่ยเราก็พักกันก่อนนะคะทีนี้เรามากันกับงานคิ้วแล้วก็ตากันต่อเลยนะจ๊ะในส่วนของงานคิ้วก็จะใช้ตัวนี้ค่ะเป็นแปรงเบอร์สิบห้านะคะจะเป็นแปรงหัวทรงตัดแบบนี้เลย นี่ ทรงตัดนะฮะหัวปลายแหลมซึ่งแปรงทรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแปรงที่เหมาะแก่การเขียนคิ้วที่สุดแล้ว เออ จิก pigment มาแบบสุดด้วยความที่ทรงมันเป็นทรงตัดแบบทรงแหลมแบบนี้เนาะมันก็จะได้คิ้วที่คมนะคะเนี่ยเห็นปะหางคิ้วของเรา ในส่วนของงานตานะคะคือเขาเนี่ยโอ้โห มีมาหลายแบบมากนะคะ <laughs> ก็ เริ่มจากอะไรก่อนดีเนี่ย Oh my gosh เอาอันนี้ก่อนเลยแล้วกันเบอร์ศูนย์เก้า All Over Eyeshadow นะคะเป็นแบบสำหรับเบอร์ที่ใช้แบบเกลี่ยให้ทั่วตาก่อนเลยนะคะนี่ก็จะเป็นตัวที่พุ่มใหญ่ที่สุดนะคะซึ่งความพิเศษนะคะวันนี้เราจะแต่งโทนส้มหน่อยใช่ไหมก็เดี๋ยวจะใช้ลิปสติกนะคะสีเหลืองในการลงเป็น base ที่ตาก่อนนะคะคือจริงๆอันนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องลงก็ได้นะแต่แน็กว่าการที่เราลงโทนเหลืองไว้ก่อนเนี่ยมันก็จะช่วยให้สีส้มมันดูชัดขึ้นนะคะก็ใช้แปรงอันนี้เกลี่ย อันนี้เป็นแปรงที่ใช้แบบเอ่อลงทั่วเปลือกตาเลย อ่า ขนแปรงนุ่มนะแล้วก็เกลี่ยง่ายเลยนะคะ ส่วนเนื้อลิปนั้นก็อาจจะแบบไม่ได้เหลืองชัดเจนมากขนาดนั้นนะทุกคน <laughs> อย่างที่บอกอันนี้คือแบบอ่ะลงลงเป็น base เป็น base ไว้ก่อนอะจากนั้นค่ะเราก็จะมาใช้ blush นะคะเบอร์ศูนย์เจ็ดในการลงอายแชโดว์นะคะจริงๆมันก็แบบคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้นะ <laughs> คือเอาจริงๆนะว่าแบบเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าใครอยากมีครบก็ก็แล้วแต่แล้วเราก็จะใช้ blush on นะคะของเอ่อซูเปอร์มัมนะเบอร์ศูนย์สามนะคะ ในการลงให้ทั่วเปลือกตา อืมเห็นไหมพอลงสีเหลืองเป็น base ก่อนมันก็ขึ้นสีส้มง่ายไงเลิศไม่คิดว่ามันจะชัดขนาดนี้เนี่ยและไม่แน่ใจว่าตอนที่แน็กลงคลิปเนี่ยโปรโมชั่นของเขาหมดไปแล้วหรือยังนะคะแต่ว่าล่าสุดที่แน็กเจออันนี้เขาลดเหลือสามสิบเก้าบาทนะทุกคน ก็ยังไงต้องมีแล้วไหมสักหนึ่งอ่ะสักหนึ่งแล้วสีเบอร์ศูนย์สามเนี่ยเป็นอะไรที่แน็กแนะนำมากๆเลยนะคะคือมันส้มน่ารักเราก็จะมีแปรงอันนี้นะคะสามเบอร์นี้เลยเบอร์แปดเบอร์สิบแล้วก็เบอร์สิบเอ็ดนะคะที่สามารถที่จะแบบใช้ในการ blend นะคะคัดเบ้านะหรือว่าจะแบบเออเก็บรายละเอียดนะคะหรือว่าทำให้มันฟุ้งๆขึ้นมานะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเลือกใช้เป็นเบอร์แปดแล้วก็เบอร์สิบเอ็ดแล้วกันเนาะเบอร์ศูนย์แปดก็จะเป็นทรงโค้งแบบนี้นะคะใช้ในการแบบเนี่ยเน้นๆตรงเบ้าตรงเนี้ยซึ่งวันนี้เราจะแบบไม่ได้เน้นเยอะมากนะคะใช้อันนี้นะคะตัวเดิม สีเข้มขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวเราจะแบบเน้นตรงที่หางตา ไม่เยอะนะคะไม่เยอะเพราะว่าเอาวันนี้เราตั้งใจแบบแต่งหน้าให้มันดูใสๆอะไม่ได้ให้มันดูเออชัดอะก็อาจจะไม่ค่อยได้เน้นพวกแปรงที่คัดเบ้าเท่าไหร่ อุ้ยแต่ว่า อืมเห็นไหมเบ้ามาแหละ เนี่ยรูปทรงคือเขาทำมาเพื่อตรงนี้เลยนะคะเนี่ยในการแบบเออเจาะเข้าไปที่ดวงตาของเรา <laughs> อีกฝั่งหนึ่งลองเป็นเบอร์สิบเอ็ดค่ะ ตอนนี้เบ้าตาของเราก็เออเริ่มมีความแบบกระบอกลึกขึ้นมานะคะสร้างเงาค่ะสร้างเงาจากนั้นใช้ brush นะคะเบอร์สิบสองนะคะก็จะเป็นแปรงที่สามารถที่จะขยี้ให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอายแชโดว์ดูฟุ้งๆขึ้นมาได้นะคะเน้นเก็บงานเล็กๆทาใต้ตาอะไรเงี้ยคือสามารถที่จะใช้ได้หลายอย่างเลยนะคะซึ่งอันนี้ต้องบอกกันตามตรงเลยนะว่าแปรงแต่ละตัวเนี่ยคือเราสามารถ adapt apply ได้หมดอะคือไม่ได้แปลว่าเขาเขียนมาว่าใช้กับอันนี้จะต้องกับอันนี้เท่านั้นนะคะมันก็แล้วแต่ว่าอยากใช้ก็ใช้ถ้าเราถนัดมือที่จะใช้กับอันนี้มันก็ได้หมดแหละทุกคนนะคะเดี๋ยวเราจะใช้อันนี้กับอายแชโดว์ด้านล่างก็เดี๋ยวนะจะใช้อันนี้นะคะ palette ของ MEILINDA จะเป็นสีนี้ในการทาตาล่าง จากนั้นนะคะก็กรีดอินไลเนอร์ต่อด้วยเลยนะคะแล้วก็ใช้แปรงอันเดิมของเราเนี่ยในการเกลี่ยให้มีความฟุ้งๆค่ะ แล้วเราก็จะนี่ค่ะ glitter เลยนะฮะที่ไหนเอ่ย กลางตาจ้าเป็นจุดที่แน็กชอบทาเป็นประจำเลย ด้วยความที่หนังตาของแน็กนะคะมันจะไม่ได้เป็นหนังตาแบบฝรั่งอะเนาะคือถ้าเป็นหัวตาฝรั่งอะส่วนใหญ่เขาจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะมันจะมีจุดที่โอเคทาหัวตาได้มันเชื่อมลงมาตรงนี้แต่ว่าของแน็กอะมันปิดลงอย่างนี้เห็นปะพอทาตรงหัวตาแล้วบางทีมันอาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงเราก็เลยเลือกที่จะมาทากลางตามากกว่าค่ะส่วนขั้นตอนการปัดมาสคาร่าเนี่ยวันนี้พิเศษนิดนึงนะคะก็คือเราจะปัดตามปกติเลยแต่ว่าเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีการใช้แหนบนะคะในการจับเป็นช่อๆนะคะให้ขนตาของเราเนี่ยเรียงเส้นสวยงามค่ะ งานตาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็จะมาต่อกันที่ contour หน้านะคะก็จะใช้ตัวนี้เลยเป็นเบอร์ศูนย์สามนะคะจะเป็นแปรงรูปทรงหัวพุ่มที่เป็นทรงเฉียงนะคะนี่แบบนี้นะคะเขาจะมี slope ลงมาเป็นปลายวงรีนะคะก็ใช้อันนี้ค่ะ Beauty Cottage นะจ๊ะเป็นลูกรักของเรานะคะก็จะแบบอืม ไป เหล่าหน้ากันดีกว่า อู้ รูปทรงดีมากคือรูปทรงแบบเนี้ยคือจะเหมาะสำหรับ contour มากๆเลยทุกคนก็จะ ปัดด้วยตรงนี้ด้วยหน้าผากด้วย แล้วก็จะใช้เบอร์สิบนะคะที่ก่อนหน้านี้เราไม่ได้ใช้เนาะก็จะมา Adapt Apply นะคะในการเหลาจมูกต่อเลยฮะกับงานแก้มนะจ๊ะก็จะเป็นแปรงเบอร์ศูนย์สองที่ใหญ่มากดูนะคะจะเป็นหัวบานๆมุ่มๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะให้ดูความสปริงนิดนึง ชึบแล้วดูความใหญ่นี้ดิ และที่ปัดแก้มที่เราจะใช้ก็เป็นของ Q Paste ค่ะ เป็นเบอร์ศูนย์ห้านะคะ รุ่นนี้เนี่ยโอ้โหนานมากแล้ว แต่ก็ยังผลิตอยู่เพราะว่ามันก็ใช้ดีไง เราก็จะแบบมาโจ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 นะฮะโอ้ยขนนุ่มมากเลยอันเนี้ย ขนแบบ เฮ้ยดี อันนี้ feel good มากแนว่าที่ปัดแก้มอันเนี้ยขนแปรงดีมาก นุ่มฟูฟุ้งมาก สิ่งเดียวที่อาจจะต้องระวังก็คือมันใหญ่นะคะ อาจจะคุม area ได้ยากนิดนึงนะ ดูดิ มันปาดนิดเดียวคือได้ทั้งแก้มนะคะ ซ้ำอีกนิดนึงด้วยที่ปัดแก้มของซูเปอร์มัมจ้า เบอร์ศูนย์สาม ขอซ้ำเพิ่มหน่อย ส้มอีกหน่อย ส้มไปเลยดิ และไฮไลท์เราก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นของ MEILINDA นะคะ เป็นเบอร์ศูนย์สอง Diamond Glow นะจ๊ะ อันนี้ไม่ลองใช้เลย เดี๋ยวเรามาลองใช้ไปพร้อมๆกันนะคะ ดูแพ็กเกจดีก่อน โอ้โห แล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้กับแปรงอันนี้นะคะ ที่เป็นเบอร์ศูนย์เก้าเนาะ ที่ก่อนอันนี้เราใช้ทาอายแชโดว์นะคะ ก็จะเอามา adapt apply ทาไฮไลท์นิดนึง เดี๋ยวดูซิ อืม โอ้ โห พุ่งมาก และแน่นอนค่ะ ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ กับลุคในวันนี้เนี่ยก็คือจะต้องมีกระนะคะ เพื่อความน่ารักค่ะ ก็ใช้อินไลเนอร์นะคะ แล้วก็ใช้อายไลเนอร์จิ้มเป็นกระเลยค่ะ จิ้มจุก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 แจ๊ะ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 อา มากันที่งานปากนะคะ เดี๋ยวขอแก้ตัวนิดนึง เพราะรู้สึกว่าเมื่อกี้ลงหลายตัวแล้ว มันมีบางตัวที่อาจจะไม่เข้ากันนะทำให้เกิดมันเป็นร่องขึ้นมานะคะ แบบสีมันไม่ไม่ผสมกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลงใหม่นะคะ ก็อ่ะ รอบนี้เดี๋ยวลองใช้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ จากนั้นใช้อันนี้ค่ะของ Merrezca นะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ใช้ลากาสนะคะ เป็นเบอร์ศูนย์สี่นะคะ และเพื่อความส้มกว่านี้เราก็ใช้ blush on นะคะ ในการ tap ๆเพิ่มนิดนึง ตรงขอบๆนะ วันนี้ปากเราก็คือขอบเบอร์มาก โอเคค่ะ ก็ไปใส่วิกมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ จะเป็นวิกสีส้มแบบว่าหยิกๆ แล้วก็ลอนหน้าม้านะคะ อันนี้คือน่ารักมาก อันนี้เหมือนเราซื้อมามานานสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ได้มาหยิบใช้ทำ how to นะคะ บวกกับใส่คอนแทคเลนส์ด้วยเลยนะ เป็นของ Kitty Kawaii Sea Moss Green นะ ก็จะได้ลุคออกมาประมาณนี้เลยค่ะ เป็นแบบว่าน่ารักน่ารักเนาะ แบบว่าฝอนิดๆนะคะ ฝอแบบว่าผมแดง แล้วก็อามีกระนิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดเครื่องสำอางแล้วก็แปรงที่ใช้ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะแปะนะคะไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะคะแล้วก็ถ้าพูดถึงสรุปนะว่าเออหลังจากที่เราได้ลองใช้เซตแปรงอันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะเอาโดยภาพรวมเนี่ยถือว่าค่อนข้างชอบเลยนะคือมันใช้งานได้จริงนะคะขนนุ่มไม่บาดหน้าเลยนะคะตัวขนแปรงเนี่ยก็แน่นกำลังดีนะคะสปริงตัวได้ดีเลยจะมีก็แค่บางตัวที่เรายังแบบเฉยๆนะคะก็จะมีอันนี้ที่เป็นปัดแก้มนะคะที่เรายังรู้สึกว่ามันใหญ่ไปนิดนึงนะคะกับตัวนี้ที่เป็นที่ไว้ใช้ทาปากเนาะก็มันเล็กไปหน่อยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบบังคับไงว่าจะต้องใช้กับอันนี้อันนี้เท่านั้นคือกฎมันไม่ตายตัวฉะนั้นในอนาคตเนี่ยแนก็คงคิดว่าน่าจะได้ใช้ต่อแหละแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนการใช้งานนะคะอย่างด้ามเล็กอันนี้เนี่ยก็อาจจะเอามาใช้แบบเออเก็บพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้นะคะส่วนอันนี้เนี่ยก็อาจจะเอามาใช้กับแป้งแทนนะคะแล้วก็ถ้าพูดถึงแปรงอันไหนที่ใช้แล้วแบบทับใจก็คือแบบแนะนำว่าต้องมีอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีตัวนี้ค่ะแปรงที่เป็นตัวลงรองพื้นนะคะคือเกลี่ยรองพื้นได้ดีเลยนะคะแล้วก็จะมีนี่ contour ก็ทำได้ดีค่ะและตัวนี้คอนซีลเลอร์นุ่มมากนะคะเกลี่ยคอนซีลเลอร์ได้แบบง่ายมากๆเลยนะคะส่วนแปรงตาต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีนะคะในเรื่องของงานตาเนี่ยอันนี้แนะนำเลยตัวไหนก็ได้นะคะเอาที่เพื่อนๆชอบนะคะโอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะเนี่ยก็ต้องขอตัวนะคะลาไปก่อนแต่ว่าก่อนจากกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะและใครที่ยังไม่กด subscribe นะคะ กดได้แล้วนะจ๊ะนะคะปุ่มแดงๆด้านล่างนี้นะคะอ่ะเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย